มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการก่อนบ่ายคลายเครียดในรูปแบบคาเฟ่ จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลกนักร้องหรือว่ามายากล และตอนนี้ครับพาท่านมาพบและสัมผัสกับนักร้องท่านแรกกันก่อนเลย เขาเกิดมาเพื่อฆ่าส้มมาลี บทขยี้โบกี้ไลออน ออดอ้อนอิงวลินทร มองค้อนใส่จ๊ะคันหู ใครๆก็อยากจะดูพบกับคุณชมพู่ก่อนบ่าย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอาคนไปไหนอะ
ทางนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เตรียมมาร้องวันนี้ทั้งหมดกี่เพลงฮะ
339
300กว่าเพลง
300กว่าเพลงเลยซ้อมมาเยอะ
เราจะ ร้องเพลงที่เท่าไหร่ก่อน
เอาเพลง339ก่อน เพราะเพลงแรกกับเพลงสองจำเนื้อไม่ได้
โอ้โหเอาเพลงสุดท้ายมาก่อนเลย
เอาเพลงสุดท้ายก่อนเลยจะได้เซอร์ไพรส์
แล้วครับ
ใช่ครับ
ในบทเพลงอะไรฮะ
บทเพลงของหญิงลีศรีจุมพล
อ๋อเขาคือคู่แข่งกับหญิงลีศรีชุมพล เขาคือ
ชมพู่คู่หนองมน อุ้ยเกือบคิดไม่ทันเนี่ยไอ้ทิศ ไม่ตอนซ้อมไม่ถามด้วย
อันนี้
เอา
ถ้าพร้อมแล้วขอมอบเวทีนี้กับชมพู่ก่อนบ่าย
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามภาษาคนโสดหนุ่มคนไหนอะจ้องจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธเล่นตัวก่อนอย่างงอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงจาก ฉันไม่ชอบความ คุยชอบมาเที่ยวให้ใจเลิงลาดื่มกันบ้างเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิง
ฮัลโหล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  ฮัลโหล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  ฮัลโหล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 ไม่ได้เป็นที่ไมค์แล้ว
เป็นที่ใครอะ
เป็นที่ เสียงไปไหนมา
เสียงแห้งไปตากแดดนาน
ไปตากแดดอะไรเราได้ข่าวว่าไปผ่าคอมา
ไปผ่ามาสิ
ไปผ่าคอจริงๆ
คือเป็นเรื่องของเสียงแต่ว่าเป็นคนชอบร้องเพลงเลยอยากมาจอยให้ทุกคนได้ฟังกันแต่ก็อยากสนุกกับคนด้วยเพราะว่าวันนี้เห็นว่ามีมายากล
มีมายากลต่อเลยฮะ
ชอบมาก
พร้อมไหมครับ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเสียงปรบมือดังๆต้อนรับซุปเปอร์มิวแมจิกโชว์ สวัสดีครับ จับตาดูให้ดีครับ กับผ้าหนึ่งผืน จะเกิดอะไรขึ้นฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหายไปไหนอะ อ๋ออยู่นี่ เฮ้ยระวังหล่น โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ดูนะ
ครับผม
เดี๋ยวมันจะหายไป
หายยังไง
ดู
นับหนึ่ง สองและสามเฮ้ย หายไปแล้ว อยู่ไหน
งง
อยู่ไหน
งงกันทั้งหมู่บ้าน อยู่นี่
ไปอยู่ที่ไหนวะ
เราไปเหน็บไว้ตรงนั้นแล้วไปให้เขาอีก ชมชุดต่อไปกันเลยดีฮะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เข้าไปได้ไงอะ ดึงออกมาได้ด้วย เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เข้าไปได้ไงอ่ะ
เข้าได้ออกได้
เอ้ย
ยังไม่จบพี่
โอ้ เฮ้ย
ดาบเลเซอร์
ฝากแป๊บ
ดาบเลเซอร์
เฮ้ยขอ
ฮะ
ขอ
ทำอะไร ดูเขาก่อน เฮ้ยแตกไหมเนี่ย แตกไหมเฮ้ย
เป็นไงครับพี่
เฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
สุดยอดมาก
ขนาดดูใกล้ๆเลยเรายังจับไม่ได้เลย
ครับ
จับไม่เห็นเลยอ่ะ
ดูใกล้กันนี้ไม่ได้
เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเห็นดิ
เอา
มันก็ไม่มั่นใจตัวเองนะ
นี่ก็ใกล้แล้ว
ใช่
เก่งมากๆครับชุดต่อไปเป็นอะไรฮะ
ครับผม พูดถึงดาบเลเซอร์มีเป็นของเล่นใช่ไหม
ครับ
ผมเตรียมของเล่นมาให้ลูกพี่ชมพู่ด้วย
อ๋อ
เตรียมของเล่นให้ลูกฉันตอน่นี้ลูกชอบอะไรดีอ่ะ
ใช ไอ้ตุ๊กตาบาร์บี้ชอบไหมนี่
เอาตุ๊กตาได้อยู่ลูกได้
ซื้อมาเลยที่พารากอน
พารากอนทำไมถุงเหี่ยวจัง
อะไรนะครับ
ทำไมถุงพารากอนเหี่ยว
ใช้เทปที่แล้วไง
ขึ้นรถไฟฟ้าไงรถไฟฟ้าคนมันเบียด
นี่เลย นี่เป็นตุ๊กตาบาร์บี้ที่ผม ภูมิใจมอบให้ลูกพี่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมนี่
ครับ
โอ้ยไม่ลงทุนเอาเป็นตัวๆแล้วมาเป็นกระดาษอย่างเงี้ย
มันเล่นมายากลได้
ยังไงอะ
ยังไงอะ
พี่ใส่เข้าไปอย่างนี้นะกลับบ้านไปปั๊บนี่แล้วพี่ก็ รูดมาอย่างนี้ฮะ
เออ
แล้วก็เสกเฮ้ย นี่แล้วก็ตัดตัวอย่างนี้เห็นไหม
เอาตัดก็ขาดหมดเลยดิ
นี่ ต่อได้
จะต่อได้ยังไงมันขาดแล้ว
นี่
ต้องเฮ้ยอีกไหมเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรกัน
ไม่มีอะไร แล้วเอากลับ
เฮ้ยต่อได้อ่ะ
ต่อได้นี่เห็นป่ะ
เอาเมื่อกี้มันขาดอยู่เอา
เออเว้ย
และที่สำคัญพี่ก็เอาตุ๊กตา
ไปใส่มันก็เป็นแผ่นอยู่ดีอะมิว
ใส่ไว้อย่างนี้นี่ไง
อยากได้เป็นตัว
เป็นตัวพี่ก็ต้องไปซื้อสินะครับ
ได้ของขวัญที่เป็นตัวดิ
แล้วก็ ปิดไว้อย่างนี้ นี่เวลาพี่เก็บเรายังไม่เล่นพี่เก็บไว้
เก็บไว้อย่างงี้
แล้วพี่จะเล่นพี่ก็เสกเฮ้บ แล้วเปิดออกมาก็จะเป็นตุ๊กตาไง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ครับ
เป็นตัวจริงๆด้วยอ่ะ
นี่ครับผมยุ่งไป
โอ้ยตายแล้ว
นี่ครับ มอบให้ลูกพี่เลยคร
ขอบคุณครัับ
บ ขอบคุณครับ
ซุปเปอร์มิวเมจิกครับ
สุดยอดมากแล้วเขารู้ไหมว่าลูกผู้ชายสองคนเลยเนี่ย
ขอบคุณครับ
โอ้โหทึ่งมากๆเลยนะครับต้องขอขอบคุณซุปเปอร์มิวเมจิกโชว์ขัอบคุณพี่ชมพู่ก่อนบ่ายด้วยครับ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ
โอ้ยไหวสวยจังเลยนะครับเนี่ยเชิญพักผ่อนกันได้เลยครับขอบคุณครับเอาละครับคุณผู้ชมครับถึงเวลาแล้วครับที่ท่านจะมาชมตลกกันนะครับวันนี้เป็นหน้าที่ของคณะแกงปลาไหลครับช่วงร้านมหาสนุก
ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ เรียบร้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เครื่องครัวสมายยินดีต้อนรับครับแม่บ้านรุ่นใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมาย
เอ๊ะฉันกำลังจะหาไอ้เครื่องที่ฉีดน้ำรดน้ำต้นไม้ล้างรถอะไรเงี้ย ให้แบบมันมีคุณภาพดีๆอ่ะอยากได้จังเลยมีร้านไหนไหม
ผมขอ จะไปร้านอื่นทำไมนะครับร้านนี้มีครับ
ฮะนี่เหรอโอ้ยมาถูกที่
ใช่ครับ สักครู่เดียว
มาถูกที่
นี่ครับ
อันนี้อะไรเครื่องอะไรอ่ะ
นี่ครับผมขอแนะนำนี่เลยครับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงสมาย6 in 1 พลังแรงครับ
นี่คุณพี่ขาทำได้ทั้งรดน้ำต้นไม้ทำความสะอาดพื้นล้างรถล้างเครื่องจักรกลรวมไปถึงฉีดพ่นยาฆ่าแมลงก็ทำได้นะคะ
โอ้เหรอคะ
ครับ
แล้วคุณสมบัติของเขามีอะไรบ้างคะ
โอ้ยคุณสมบัติไม่อยู่แล้วครับเขาบอกว่าแผ่นมันเป็นร้อย
อ๋อ อุ้ยจะบ้านี่คุณสมบัติของ ของเครื่องนี้
นี่เลยครับแรงดันน้ำสูงถึง100 บาร์กำลังไฟฟ้า 1,400 วัตต์เคลื่อนย้ายง่ายแข็งแรงทนทานและมีระบบ auto stop ช่วยยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ด้วยครับ
อุ้ยตายน่าสนใจจังเลยแหมอย่างเงี้ยหายากนะ
ครับ
จัดเลยดีกว่า
เอากี่เครื่องเลยครับ
เอา4 เครื่อง
โอ้4 เครื่องเลยนะครับ
จ้า
เอาไปทำอะไรเยอะแยะครับ
เอาไปฉีดรดน้ำต้นไม้เครื่องหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ฉีดพื้นเครื่องหนึ่ง
ครับ
ฉีดล้างรถเครื่องหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จะเอาไปฉีดล้างผัว
ล้างผัวนี่ล้างอะไรครับ
ล้างแค้น มันมีกิ๊ก พูดแล้วเจ็บใจจริง
ๆโอ้ใจเย็นๆนะครับเครื่องเดียวก็สามารถฉีดได้หมดเลยนะครับ
เอา4 เครื่องเลย
จริงเหรอครับ
จริง
เอา4 เครื่องนะครับ
เผื่อเครื่องแรกเก่าก็จะได้เอาเครื่อง2ออกมา
อ๋อ
คือของ2เก่าก็เอาเครื่อง3ออกมาอย่างงี้แต่ใช้ได้นานอยู่แล้วล่ะ
ครับผม ใช่ครับเดี๋ยวจัดให้4 เครื่องครับ
ห่อเลย
ใส่กล่องเลย
โอ้ ขอโทษครับ
ขอบคุณครับ
จัดเลยค่ะ
รอสักครู่นะคะเดี๋ยวจัดให้เลยนะคะเพราะว่าสมายเนี่ยเติมความสุขทุกครอบครัวอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบใจมากจัดเลยจัดเลย
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวคุณป้ารอค่ะ
คุณพี่ก็ได้ครับ
เอาคุณพี่
คุณป้าค่ะ
หนู ว่าไงคะ
วันนี้หนูมีเรื่องกลุ้มใจอยากจะปรึกษาคุณป้าหน่อยค่ะ
โอ้ยตัวนิดตัวน้อยมีเรื่องกลุ้มใจ นี่เราหนักอกหนักใจอะไร
คือว่ามีผู้ชาย2 คนมาแอบรักหนูค่ะคุณป้า
ไว้ตายแล้วโชคดีจังเลยใครกับใครมีนามสมมุติไหมคะ
ได้เลยค่ะสมมุติว่าชื่อดอกับตอก็แล้วกันค่ะ
ชื่อย่อดอกับตอ
ใช่ค่ะ
ระหว่างตอกับดอเนี่ยแล้วหนูชอบใครล่ะจ๊ะ
หนูชอบตอค่ะ
ชอบตอ
ใช่ค่ะ
ชอบตอก็เลือกตอสิ
แต่หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะปัดดอยังไงค่ะหนูกลัวเขาเสียใจ
โอ้ยตายแล้วงั้นก็จะให้คุณป้าช่วยยังไงล่ะคะ
หนูอยากจะถามคุณป้าว่าถ้าหนูจะตัดดอให้เหลือแต่ตอเลยดีไหมคะ
ตายแล้ว นี่อย่าไปตัดสิจ้าเก็บไว้เก็บไว้ นี่จะรักตอก็อยู่กับตอแต่ว่าถ้าเกิดตอมีปัญหาจะกลับมาหาดอเราก็ยังมีดออยู่นะ หรือไม่หนูก็อยู่กับตอแล้วก็เอาดอมาฝากไว้กับป้า ถ้าเกิดเจ็บช้ำน้ำใจจากตอก็มาเอาดอกับป้า
โอ้โหผมว่าตัดทั้งตอตัดทั้งดอแล้วมาอยู่กับจอจอดีกว่าครับ
อะไรคะจอจอ
จ๋องแจ๋ง
จุ๊บจิ๊บสิครับ
จุ๊บจิ๊บครับจ๋องแจ๋งนะพ่อจุ๊บจิ๊บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว
พบกับพวกเราอีกครับคณะแกงปลาไหล
ทำไมถึงชื่อคณะแกงปลาไหลครับ
ก็แกงปลาดุกธงชัยบอกว่าชอบกินแกงปลาดุกแล้วมันจะไปถึงดวงจันทร์
ฮะ
ผมก็เลยเอาแกงปลาไหล
แล้วไปถึงไหนฮะ
ครอบคลุมถึงจักรวาลเลย
โอ้โหชื่อยิ่งใหญ่
อาจจะลืมโฆษณานี้ไปแล้วก็ได้
เห็น
เกิดไม่พูดแล้วจะหาว่าคุย
คุย
นักร้องสาวๆที่นี่ผมทุกคน
เฮ้ยได้คุยได้พาไปเที่ยวด้วย
ได้คุยกับผัวเขาทุกคน
มาเที่ยวคาเฟ่บ่อยเหรอ
โอ้โหเมื่อก่อนนี่ผมเรียกว่าเป็นเสือคาเฟ่
ขนาดไหนขนาดไหน
เมื่อก่อนมีเงิน
มีเงินขนาดไหน
ก่อนจะมาชอบนักร้องมีบ้าน มีรถมีเงิน ขับเบนซ์ครับบอกตรงๆ
โอ้โหแล้ววันนี้ขับเบนซ์มาปะเนี่ย
ไม่ได้ขับ
แล้วรถอะไรมา
นี่ไงจอดอยู่นู่น
มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ใช่
ของใครอ่ะ
ผมไม่ดิ
อ้าวแล้วเบนซ์ไปไหนอ่ะ
เบนซ์อยู่ที่นักร้อง
เอาไปให้มาทำไมอ่ะ
เอาไปเปลี่ยนเกียร์ เกียร์กระปุกไงมันถอดออก
ไอ้นักร้องเป็นช่างฟิตด้วยเหรอเนี่ย
มันมีอู่
อ๋อทำไมนักร้องร้านคุณมันมีเยอะๆมีแค่คนเดียวอ่ะ
เขาลาครับมีนักร้องคนนี้ผ่าคอยังต้องมาตะเบงร้องอยู่เลย
เอางี้ว่าเดี๋ยวผมเล่นตลกแล้วเดี๋ยวผมฝากนักร้องไว้อีกคนนึงแล้วกัน
เอ้ามีนักร้องมา
ไม่ใช่คนเดียวนะหลายคนเลย
เอาจริงปะเนี่ย
ไปพบกับเขาเลยเขาเป็น Rock and Roll
สวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่ยังรักผมขอบคุณทุกคนที่ยังจำกันได้นะเพื่อนๆนะ วันนี้เนี่ยพี่เสกได้มารายการ วิลล่าคาเฟ่เนี่ยนะพี่เสกรู้สึกดีใจมากนะเพียงเล่นเพียงแค่5 นาทีเนี่ยทำให้พี่เสกรู้สึกเบอร์14 ครั้งเลยนะ วันนี้พี่เสกไม่ได้เอากีตาร์มานะต้องขอประทานอภัยด้วยนะ พี่เสกเอาไปจำนำนะฮะ
นี่ใครอ่ะ
เสกครับ
เสกไง
เสกโลโซเหรอ
ใช่
ไม่เหมือนไอ้ลิ้นสัมผัสวิญญาณระยองอ่ะ อะไรนะ นักร้อง เนี่ยเหมือน
ใช่ใช่ใช่
เหมือนในช่วงนี้เหมือน
มีวิญญาณไหมที่นี่
นี่นานแล้วนะเนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยว
ลิ้นไหนลองลิ้นสัมผัสมาหน่อยเนี่ยเอาไปแตะที่สัมผัสมา
โอ้ยตายตาย
ไม่เค็มนะฮะเพื่อนนะ เดี๋ยวพี่เสกร้องเพลงนี้ให้ฟังแล้วกันนะฮะหลายๆคนร้องได้ช่วยพี่เสกร้องด้วยนะ
ได้ครับ
สุดใจครับเพื่อนๆนะ
โอ้ยเพลงนี้ดีของพี่ปูพงศิษฐ์
เพราะอยากมาหา
คลายนะเสียงขนลุก
มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไงรู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิทู เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่
แอดคาราบาวมา
จึงมาตามห่วงอารมณ์ มาสมกับความคิดถึงกัน อย่าลำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
ติ๊กชีโร่
เพราะอยากจะลอง
แล้ว
คำเตือนในปานจะเหมือนว่าเจ็บปวดหนักหนาและชุดหนักหนาหัวใจแปดเปื้อนเลือนลอย
แบงค์ครับ
โอ้สู้ชีเนื้อ ว่าชีวิตเรื่องเลย ไม่มีคืนเคยไม่ยิงใช่ไง สงสารตัวเองเสมอ
แอดคาราบาว
จึงมาตามห่วงอารมณ์
อันนี้ไม่ได้
ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
ติ๊กชีโร่โซโล่ ติ๊กชีโร่ชโล
โซโล่ โซโล่แล้วพอเข้าแบงค์
โซโล่แล้วนะ
แบงค์แล้วเอ้ย เสกแล้วก็เรียงไปเลยฮะ แบงค์คนสุดท้าย ที่รักไม่รักที่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลือ
เสก แอดคาราบาว
ในจิตในฝันอยากอยู่อยากนานไม่แต่ไม่ต้องสัมผัสเธอ
ติ๊กชีโร่
ขอเพียงเท่านี้ได้ทนอยู่อย่างนี้
ฝีมือ
สิ่งนี้กันแล้วฉันเกินสุข
แบงค์วงแคท
อารมณ์มันเหนื่อยจะเก็บเธอไว้ให้เหลือ
บิ๊กโจ๊ก
เอ้ย
บิ๊กโจ๊ก
บิ๊กโจ๊กนี่มีใครมีต้อยบิ๊กโจ๊กมีแดงบิ๊กโจ๊ก
ไม่ใช่ไม่ใช่คณะตลก
บิ๊กโจ๊ก
บิ๊กโจ๊กมีถั่วแระด้วยสมัยก่อน
เอาไปไหนอะ ไม่ได้ไม่ได้อะ
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
เราถอยมายืนที่เดิมกันดีกว่า
เอาที่เดิมดีกว่า
ถึงขนาดเดินหนีอะบอกบิ๊กโจ๊ก
พอบอกบิ๊กโจ๊ก
ไม่ปูให้มันแบบนั้น
ไปไม่บอกไม่ลา
เดินหนีอะไอ้โถไอ้พวกตลกก๊อปปี้มันจะเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ย
มันได้ไหม
ใครอะ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับนะครับนะ ก็สวัสดีวิลล่าคาเฟ่ด้วยนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องไอ้การเล่นตลกเนี่ยนะครับนะตลกเนี่ยให้ขาวสะอาดกันเข้าไว้นะครับนะไอ้เกี่ยวกับอะไรสีเทาอะไรต่างๆเนี่ยอย่าทำ
นี่ใคร
บิ๊กโจ๊กอะ
นะครับ
นี่ใคร
นะครับ
บิ๊กโจ๊ก
บิ๊กโจ๊กเหรอ
นะก็เจ้ากระบุ๋มเนี่ยเบาๆหน่อยนะพี่จับตาดูอยู่นะครับนะคดีเก่าเราก็มีอยู่นะครับนะกล้องวงจรปิดเนี่ย15 ตัวเขาดูอยู่นะ
ไม่ใช่อะ
อันนี้เขาเผาบ้านอย่างเดียว
อะไรวัด
อะไรวัด
เมื่อกี้ใครเมื่อกี้ไม่ผมถามว่าเมื่อกี้ใครบิ๊กโจ๊ก
เขาบอกเขาเป็นบิ๊กโจ๊ก
ไม่ใช่สภาพเหมือนกัด สวัสดีครับป้าครับสวัสดีครับ ใครอ่ะ
ไอ้หนู
โอ้ยอามา
อาเนี่ย ตอนที่อาเคยอยู่ภาคเนี่ย
โอ้ยภาค7
ภาคพิสดารเนี่ย
อ๋อเพราะว่ายิงปงยิงปืนอะไรอย่างเงี้ย
อาพี่เลนแล้ว
ตอนที่อาอยู่ภาค7เนี่ยไอ้หนูตอนนั้นเนี่ยอาไปรับตำแหน่งไอ้สารวัตรรู้ไหมทำไมอาถึงรับตำแหน่งสารวัตร
ก็คือว่ามีผลงานไงก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
เพราะว่าบริเวณวัดมันใหญ่อากลัวดูแลไม่ไหวเนี่ย
อ๋อก็เลยเอา
ขี้เกียจ
ต้องไป
แค่เล็กๆศาลาวัด
กวาดขี้แมวอ่ะ
ก็เอาแค่สารวัตรเนี่ย
อ๋อครับ
ก็ตอนนั้นเขาทางการเนี่ยเขาสั่งให้อาไปปฏิบัติหน้าที่แล้วแบบว่ามันชุมมากตอนนั้นเนี่ย
แวว
โอ้ยโจรชุกชุม
ยุงชุม
แสดงโอ่งเยอะ
อาก็ตบมือเนี่ยไอ้หนู
ยุงอยู่ในโอ่ง
เดี๋ยวถ้าเองพูดอีกครั้งครั้งแรกเนี่ยอาเตือน
ครับ
ครั้งที่สองเนี่ยตาย
อุ้ย
พี่อะไรอ่ะ
อย่าแววอย่าแววอย่าแวว
เพราะยุงเยอะอ่ะ
คืออย่างเงี้ยไม่ได้มันรบกวนเนี่ย
อา เสียสมาธิอย่าแวว
ท่านพกมาด้วยนะเนี่ย
ไอ้หนูเนี่ยไลรถอาเนี่ยมี3กระบอกเนี่ย
เอาแล้วไง
ปืนเหรอครับ
ข้าวหลาม
อาไปไหนมาเนี่ย
อาไปนั่งตบยุงเนี่ยอาก็กินข้าวหลามไปด้วยแล้วก็ตบยุงไปด้วยเนี่ย
บูดแล้วมั้ง
ชลบุรีดิ
ที่
แล้วร้อนเนี่ยในรถอ่ะ
ไปชลบุรีมาแล้วอาก็ไปที่เมืองกาญเนี่ยแต่เนี่ย ไปไหนมาไหนเนี่ยตอนสมัยที่อาไปการเนี่ยนะ
ครับ
อามีลูกน้องอยู่2 คน
ครับ
อาก็พามันไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ครับ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไอ้ต้มยำไข่ไอ้ไข่ของเขาเนี่ยนะตรงลาดลีเนี่ย
อ๋อ ครับผม
ไอ้คนแรกไอ้ดาบไหนดาบเนี่ยมันขับรถให้อา
ครับอีกคนในดาบอีกคนในกระบี่
มันก็ ไอ้หนู เดี๋ยวเองเนี่ยไอ้คนนั้นนี่มันหมิ่นประมาทอาเนี่ยมันโดนมาตรานั้นไปแล้วส่วนเองเนี่ยเดี๋ยวโดนอีกมาตราหนึ่ง
มาตราอะไร
มาตราเท่าไหร่
มาตราสั่งเนี่ย ไปนอนคุยกับรากมะม่วงน่าจะเป็นประโยชน์กว่ายืนอยู่บนนี้เนี่ยเองเนี่ย
เฮ้ยอยากให้อาวอกแวกดิ
เอาอาไง
อย่าไปเม้นอย่าไปเม้นมั่ว
ไม่ให้อามาแล้วให้อาเขาพูดอะไรไอ้เมื่อกี้อาบอกว่าอะไรก๋วยเตี๋ยวไข่
เออ
ก็
รัด
เกียนคีย์บอร์ดครับ
ก๋วยเตี๋ยว ไอ้นายดาบเนี่ยมันก็สั่งคนแรกมันก็สั่งลึงใหญ่ตกใจไม่ชู
ฮะอะไรลึงใหญ่ตกใจไม่ชู
เส้นใหญ่ตำลึงใส่หัวใจไม่ใส่ชูรส
อ๋อ เนี่ยลองไปคิดเอา
ส่วนไอ้ร้อยเวรเนี่ย
ครับ
มันสั่งไข่เล็ก
ไข่เล็กอะไรอะไข่เล็ก
เส้นเล็กใส่ไข่เนี่ย
อ๋อ
อาก็สั่งเลยใหญ่ทุกอย่างแต่ไม่แข็ง
อาทะลึ่งแล้ว
ไม่ได้ทะลึ่งอาก็บอกว่าใหญ่ทุกอย่างน้ำเปล่าไม่ใส่น้ำแข็ง
อ๋อ
หลายคนเนี่ยก็ถามไปที่ไหนก็ถามอาว่าเนี่ยพกมาตลอดเนี่ย
อ๋อเหรอ
อาจะต้องพกประจำกายไปไหนมันก็ล้วงง่ายหยิบใช้ง่ายเนี่ย
โอ้นี่อาโอ้แสดงว่าเราคือมีความพร้อมไว้
ป้องกันเนี่ย เราก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้เนี่ย
แล้วอาพกรุ่นอะไรเนี่ย
บาเลต้าไหม
อาพกก๊อก
อ๋อก๊อกอ๋ออาใช้ก๊อก
ก๊อกมันถนัดมือกว่าเนี่ยอาจะหยิบจะล้วงมันง่าย
ใส่
อ๋อตอนนี้ก็ดีครับก๊อกนี่โอเคเลยครับผมว่ามันดีเลยอะใช้ได้เลยอะขอดูหน่อยได้ไหมครับอา
เนี่ยก๊อกรุ่นเนี้ยถนัดมือมากเนี่ย
ชั้นผู้ใหญ่ด้วย
จะตกใจให้พวกเราเห็นแล้วก็จะเงียบ
อย่า
ไว้เงียบไว้อย่าไปตกใจ
เนี่ยก๊อกเนี้ย
ก็
โอ้
โอ้โห
ไอ้หนู
บ้าปืนแล้วยี่ห้อซันว่าไอ้บ้า
ไอ้หนูพวกเอ็งตกใจจนมุกอาเบาไปเลยเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
ก๊อกไอ้หนู
แล้วมันยิงยังไงอะ
มันขึ้นอยู่กับปั๊มน้ำถ้าปั๊มน้ำดีมันก็ยิงแรงหน่อย
ผมว่าเอาแอดคาราบาวดีกว่า
เอาแอดเหรอ
แอดคาราบาวดีกว่าเอาแอดมาร้องดีกว่าแอดคาราบาว
ไอ้หนูถ้าไปเปลี่ยนเป็นแอดอีกเนี่ยมันจะนานนะไอ้หนู
งั้นก็เอาชุดของอาเรวัตแต่พูดเสียงแอดผมอยากรู้ประวัติแอดเพราะว่าคอนเสิร์ต40 ปีเขาเพิ่งจบไปเพราะพี่แอดบอกว่าตอนนี้เขาเหงามาก
ครับ เหงา
เพราะไม่ค่อยได้เล่นคอนเสิร์ต
คือ เล่นคอนเสิร์ตเสร็จกลับมาบ้านนี่แทบจะร้องไห้บ่น
ไปไหนแล้วอันนี้ไปมาอีกแล้วไม่ใครอะ
ใครมาอีกอะ
ใครอะ ไม่ใครแต่งตัว ใคร
ใครอะ
คุยกับฝั่งนี้ก่อนสิ
สวัสดีครับพี่น้องรวมทั้งหลาย ชุดไม่ได้เอามานะครับก็เอามาแต่เสียงนะครับพี่น้องครับ
แต่คือเราลองหลับตาฟังเนี่ยคิดว่าเป็นไหนลองพูดแบบพี่แอดดิครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับอย่าตีกันนะครับตีกันเลิกนะครับ
ถ้าหลับตาเหมือน
หลายคนรู้จักแต่เพลงของน้าแอดแต่ไม่มีใครรู้จักประวัติของน้าแอดนะครับ
ครับ
ดังเดิมน้าแอดเป็นหนุ่มสุพรรณพี่น้องครับ น้าแอดมีเพื่อนอยู่สองคน
ใครอะ
ลุงขี้เมากับแปะขายขวด
เฮ้ย
อาชีพของน้าแอดตอนนั้นเนี่ยเป็นคนเก็บฟืนพี่น้อง แต่การเก็บฟืนมันเป็นการตัดไม้ทำลายป่า
นั่นไง
น้าแอดเลยหันไปปลูกกัญชา แต่ตอนนั้นกัญชามันเป็นสิ่งเสพติดผิดกฎหมาย
ใช่ครับ
น้าแอดกลัวตำรวจจะมาล้างบางพี่น้อง
ทำยังไง
ก็เลยเลิกอาชีพเข้ากรุงเทพมหานครมาขอทานเป็นวณิพกอยู่กับยายสำอางที่ใต้สะพานลอย
โอ้โหเรื่องใหญ่นะ
ขอทานรายได้มันไม่ค่อยดีครับพี่น้องครับถูกเทศกิจไล่จับทุกวัน
ครับ
น้าแอดเลยทำขนมบัวลอย
โอ้
ไปถวายให้กับหลวงพ่อคูณที่วัดบ้านไร่
โอ้ย
หลวงพ่อคูณชื่นชอบเลยให้ไปร่ำเรียนวิชาอยู่สองวิชา
วิชาอะไรอะ
วิชาแพะกับคนหนังเหนียว ร่ำเรียนอย่างทอทหารอดทนอยู่กับไอ้เหลืองหางขาว จนในคืนเดือนเพ็ญพี่น้อง น้าแอดสำเร็จวิชาออกจากวัดไปตามเส้นทางสายประแดกไปยังอำเภอแม่สาย พบรักกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อสาวปาน
โอ้
เลยกลายเป็นตำนานหนุ่มบ่าวสาวปาน มีลูกด้วยกันสองคนพี่น้องครับ
ใครบ้าง
ลูกแก้วและลูกหิน แต่ความรักของน้าแอดไม่ใช่รักทรหดพี่น้องครับ
เป็นรักยังไง
น้าแอดจับได้ว่าสาวปานใช้เทียมพี่น้อง
โอ้โห ชอบดุกดิก
โอ้ยจบเลยดิอย่างงี้
จบครับพี่น้องครับ
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
ดึกดุยเลย
จบเลย
จบครับ
ครับผมวันนี้พวกเราทีมงานแกงปลาไหลก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับมาพบกับความสนุกสนานจากพวกเราได้เลยนะครับ
วิลล่าคาเฟ่
วิลล่าคาเฟ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้รอบดึกนะพรุ่งนี้เราเล่นรอบดึก รอบดึก
นายครับครับ ครับครับ
ยอดหมูแพง
กินไก่
ไก่แพง
กินเป็ด
เป็ดก็แพง
อย่าไปเลย
อาจะให้พวกเองดูเป็นขวัญตาแต่
ขอดูดีดีดีลุกดิลุก
ได้
ก็
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไปไหนอาจะพกก๊อกไปด้วยอามีใบอนุญาตไปไหนอา
พกได้แล้วอดีตนะเขาเป็นอดีตตำรวจ
เพราะว่า
ทำไมพกก๊อกไปอ่ะ
บางทีฝักบัวน้ำมันไม่แรงเนี่ย อาก็เลยเอาก๊อกเนี่ยไป
ช่วยได้นะ